ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank ร่วมกันกับทางหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ เราได้ออกมาตรการในการที่เข้ามาช่วยดูแลเพื่อนผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เราอยากที่จะให้กำลังใจแล้วก็ส่งผ่านมาตรการดีๆเหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน เรามีมาตรการอยู่ทั้งหมด สอง มุมด้วยกัน มุมแรกเนี่ยก็คือการเติมเงินนะครับ ในวันที่เราทราบดีว่าโควิดมีผลกระทบต่อธุรกิจของเรามากขนาดไหน รายรับอาจจะไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนในยามที่ปกติ วันนี้เรามาเติมเงินในส่วนที่เป็นวงเงินทุนหมุนเวียน เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการดูแลในมุมของสินเชื่อฟื้นฟู อีกมาตรการหนึ่งที่เราเข้ามาช่วยดูแลก็คือการพักทรัพย์พักหนี้เพื่อเป็นการปลดเปลื้องภาระในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ และในขณะเดียวกันเรายังให้ความรู้เปิดตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการ เมื่อเราสามารถที่จะทำให้ธุรกิจกลับมาเดินได้อย่างเดิม ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกรายนะครับ ถ้ามีปัญหาให้สายด่วนมาที่ EXIM Bank นะครับ พวกเรานะครับยังอยู่ตรงนี้เราสัญญาว่าเราจะดูแลผู้ประกอบการนะครับในวันที่มีพายุถาโถมทางด้านเศรษฐกิจแบบนี้ เราจะอยู่ตรงนี้ข้างๆคุณขอบคุณครับ